สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุมคะนี่ก็จะเป็นคลิปนะคะเดือนประจำเดือน สองพัน เอ่อ <laughs> ประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกันยายนสำหรับเพื่อนๆชาวกุมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทย แค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวกุมคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะ เพราะว่านี่คือการอ่านแบบภาพรวมนะคะ โอเคค่ะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวเองเนาะ โอเคค่ะ ไปดูกันว่า เรื่องดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนกันยายน เราจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ มีไพ่สองถ้วย โอ้ว้าว <laughs> ว้าวมากสองถ้วยขึ้นมานะคะ King of Pentacles อืม The High Priestess โอ้หนึ่งเหรียญ คือดีมาก <laughs> คือต้องบอกว่าอันนี้คือดีมากจริงๆนะ มากที่สุดเลย ราชินีไม้นะคะ โอเคค่ะ อ่า คือชัดเจนมากๆเลยในเดือนกันยายนเนี่ย ใครที่เป็นโสด อันนี้ต้องย้ำเลยนะ <laughs> ใครที่เป็นโสดเนี่ย คุณจะได้พบเจอคู่เนื้อคู่โซเมทได้เจอความรักนะคะ แล้วดูเหมือนกับว่าความรักของคุณเนี่ยที่คุณจะได้เจอเนี่ย King of Pentacles อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรได้นะคะ เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่โอ้โหแบบเลิศเลอ perfect นะ สมบูรณ์แบบที่สุดเลย อ่ะ อย่างนี้เลยก็แล้วกันนะสำหรับคนโสด แต่ถ้าใครไม่ใช่คนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า คนรักของคุณเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะมีของฝากของขวัญมีของกำนันมีของล้ำค่า มีเงินก้อนใหญ่เนี่ยมามอบให้กับคุณ แล้วก็แสดงถึงความรักที่มีต่อคุณเป็นพิเศษก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยอารมณ์ดีอารมณ์ดีก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมความว่า เอ่อ คือเขาเนี่ยอาจจะไปประสบความสำเร็จไปถูกหวยรวยเบอร์ หรือว่าได้แบบงานโปรเจกต์ใหม่ คือเขาเรียกว่าฐานะการเงินของเขาเปลี่ยนไปนะ พอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย ก็แบบว่าอยากจะมอบของขวัญดีๆ มอบเงินโอกาสดีๆ หรือว่ามอบสิ่งดีๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมก็เป็นได้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ หรืออีกกรณีนึงเนี่ยตัวของเพื่อนๆชาวราศีกุมเองเนี่ยนะคะ อาจจะ เรียกว่ายังไงเดีย คืออันนี้มองได้หลายแง่หลายมุมมากๆเลยนะคะ ตรงที่ว่าอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณต้องบอกได้เลยนะว่าคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่ามี คนที่คุณคบอยู่ด้วยอ่ะ อ่ะแฟนของคุณนั่นแหละ อาจจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องไปสู่ขอเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่เนี่ยไปสู่ขอเธอก็ได้เพื่อการแต่งงานนะคะ เกิดขึ้นได้นะ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่คบกันมานานนะคะ ก็มีข่าวดีเช่นเขาอาจจะนำเงินก้อนใหญ่นะคะ สินสอดทองมั่นมาสู่ขอคุณ ขอคุณแต่งงาน นี่แหละค่ะคือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามองในภาพรวมทั่วๆไปเนี่ย คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภนะคะ จู่ๆโชคลาภก็ลอยมาอยู่ๆเรื่องราวดีๆจากคนรักจากคู่ครองนะคะ ก็ เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์คุณ แล้วคุณจะ คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างจากความรักจากคนรักจะได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะเนาะตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะรอคอยการแต่งงานการมั่นหมายหรือว่าอาจจะอยู่เป็นโสดมานานแล้วคุณก็จะได้เจอในสิ่งที่หรือว่าความรักที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนเนาะโอเคอะเรามาดูกันต่อนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆมากเลยนะคุณโชคดีอะเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะได้รับอะไรก็แล้วแต่นะคะถือว่าเป็นสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเป็นสิ่งของที่มีค่าล้ำค่านะคะคุณจะได้รับแน่นอนค่ะในเดือนกันยายนนะ ความรักชื่นมื่น อ่ะไปดูกันค่ะ อ่าไพ่แฮงแมนเกิดขึ้นนะคะ แฮงแมนอะไรเจ็ดไม้เท้า อาจจะเป็นสถานการณ์ของคุณนะตัวของคุณเองก็ได้นะคะในจังหวะในจังหวะนี้ในช่วงนี้ที่ไพ่ออกจะมาบอกว่าโอ้คือจริงๆเนี่ยเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีเอ่อเอ่อกับชาวกุมเนี่ย มันเป็นเรื่องราวดีๆที่เปลี่ยนสถานะคุณเปลี่ยนคุณแบบเรียกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเพราะดูเอะจาก energy ของคุณในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขเลยในตอนนี้คิดเยอะคิดมากคิดอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ว่าใช้ความคิดพยายามนะคะพยายามแบบเอาตัวรอดเลยล่ะในตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณเจอกับสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนมันยุ่งวุ่นวายมันขัดแย้งมันขัดสนมันจะต้องเคลียร์ปัญหาเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น จริงๆแล้วตัวของคุณเองเนี่ย The อ่า The Empress ขึ้นมาเนี่ยคุณรอโอกาสนี้อยู่มันมันบางทีเนี่ย อ่าคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า โอกาสของคุณเนี่ยมันมีนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ประมาณนี้คุณรอคุณรู้สึกว่าแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าถ้าใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่าคนที่คุณรอคอย ถ้าเขานะคะ คือ support คุณช่วยเหลือคุณหรือมาสู่ขอคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยจากเขาอยู่เนี่ยถ้าได้เงิน สิ่งดีๆตรงนี้มาเนี่ยอาจเป็นเรื่องของการเงินก็แล้วกันนะคะคุณรู้ว่าคุณจะหลุดพ้นจากพลังงานเหล่านี้แล้วคุณจะสุขสบายคุณจะแบบว่าผ่านสถานการณ์นี้ได้แต่ในปัจจุบันนี้ของคุณเนี่ยสิบดาบคุณน่าจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าเหมือนกับ เฮือกสุดท้ายแล้วอะที่คุณกำลังดิ้นอยู่ในตอนนี้ค่ะเนาะเหมือนเฮือกสุดท้ายจริงๆนะแต่ในเดือนกันยายนคุณจะได้แบบเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนชีวิตของคุณไปแบบเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเออนี่คือเรื่องราวดีๆแบบที่ว่าดีมากเลยนะมากจริงๆค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะบอกว่าดีได้ยังไงคือดีที่สุดอะอืม มันพลังงานมันตรงกันข้ามเลยอะค่ะโอเคทีนี้เราไปดูกันว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมภ์กันบ้างคะ อืม ขอให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นอาจจะไม่กี่สัปดาห์นี้อาจจะสัปดาห์ใหม่ก็ได้นะคะโอเคอาจจะไม่ถึงเดือนกันยายนนะเนี่ยคุณอาจจะได้รับข่าวดีของคุณว่าเรื่องราวดีๆของคุณเนี่ยในสัปดาห์หน้าก็ได้ไม่รู้ว่าคุณมาดูตอนไหนแหละคุณจะได้รับข่าวดีของคุณนะคะเรื่องราวดีๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะไม่กี่สัปดาห์แล้วนะคะ อืม reconsider คือต้องบอกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าคุณกับคนที่คุณรัก กับการรอคอยของคุณเนี้ยได้มีการทะเลาะได้มีการบล็อกได้มีการอันนี้มองว่าเป็นในเรื่องของความรักนะ คุณทะเลาะกันคุณไม่เข้าใจกันแล้วคนรักของคุณเนี่ยคนเนี้ยที่บอกว่าจะนำทรัพย์สินเงินทองจะนำสิ่งของมีค่ามาให้กับคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณบล็อกกันไปแล้วก็ จบกันไปมีเรื่องวุ่นวายเหมือนจะตีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นแล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองเนี่ยได้พิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้นได้พิจารณาใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเออ เขาอาจจะเป็นคนผิดไหมหรือว่าสภาวะอารมณ์เกิดขึ้นตรงนั้นนะมันอาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็ได้นำเรื่องนี้นะคะได้กลับมาพิจารณาได้กลับมาทบทวนนะคะแล้วก็มองว่าอืม เขาอาจจะเป็นคนผิดหรือเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นเพราะต่างคนต่างอยู่ในสถานการณ์อารมณ์อารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ โรแมนต์โอ้ my god <laughs> แม่เจ้าไม่รู้จะว่ายังไงนะคะโรแมนต์กับ สองถ้วยนี่แหละค่ะเป็นไพ่ความหมายเดียวกัน ใครที่หายไปจากคุณใครที่ทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายใครที่แบบดับฝันของคุณในตอนนี้นะคะกำลังจะกลับมา ง้อคุณปรับความเข้าใจกับคุณ แน่นอนค่ะจะมีข่าวดีในเรื่องของการกลับมาคืนดีกันกลับมาประกาศข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการปรับความเข้าใจกันแล้วก็มองว่านี่แหละคือเรื่องที่คุณรอคอยและคือเรื่องที่คุณเจ็บปวดที่สุดนะจากไพ่ที่ออกมาในตอนนี้นะคะคุณจะมีความสุขนะคะกับคนรักของคุณกลับมาปรับความเข้าใจกัน ไปต่อกันได้และข่าวดีก็คือคุณจะได้รับสิ่งที่มีค่า ได้รับเรียกว่าการแต่งงานการมั่นหมายสินสอดทองมั่นของคุณหรือเขาอาจจะมีของกำนันชิ้นใหญ่นะคะเงินก้อนใหญ่เนี่ยมาขอโทษคุณก็ได้อันนี้เราอ่านกันตามสถานการณ์นะอืมจริงๆค่ะ เนี่ยคือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ อู้ perfect timing นะคะ <laughs> เขาบอกว่า นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณแล้วขอให้คุณเปิดโอกาสขอให้คุณเลิกเครียดได้แล้วนะเลิกเครียดเลิกเจ็บเลิกปวดเพราะว่า คุณกำลังจะได้รับความสุขความสมหวังโดยเฉพาะตรงนี้นะ โอ้ มันเป็น อะไรที่ใหญ่มากนะคะ <laughs> เป็นเงินก้อนที่ใหญ่มาก สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับค่ะ โอกาสดีๆ ความสุข ความสมหวัง การรอคอยการแต่งงานเกิดขึ้นได้อะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ เพราะว่าไพ่ก็ออกมาบอกเราแบบนี้ เราไปดูอีกว่า <laughs> Oracle Card นะคะ อยากจะบอกอะไรบ้างอ่ะ อะไรไปอะไร โอ้ย To Dance with Joy นะคะ คุณจะมีความสุขแล้วนะในเดือนกันยายนเนี่ย คุณจะหลั่นล้า คุณจะแฮปปี้ คุณจะแบบว่า ได้เต้นรำ ได้ใช้ชีวิตที่เรียกว่า โอ้ มีความสุขที่สุดในโลกเลยอะบอกว่าในโลกเลยก็ได้ มันต่างต่างจากพลังงานณปัจจุบันเนี่ย จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ หลังจากนี้ไม่ต้องเดินคนเดียวอีกแล้วนะคะอ่า time to walk alone ในขณะที่ตัวของเพื่อนๆชาวกุมเนี่ย อาจจะกำลังรู้สึกเหมือน เอ่อโดดเดี่ยว เมื่อเกิดการบล็อกกันไปไม่เข้าใจกันรู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยว รู้สึกเหมือนต้องเดินคนเดียวในโลกใบนี้นะคะ มีคนเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมรู้สึกโดดเดี่ยวขนาดนี้ คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วนะ ว้าว Sunlight after darkness เขาเรียกว่ายังมีแสงสว่างในความมืดนะคะ หลังจากมืดแล้วมันก็ต้องสว่างถูกไหมคะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้พบกับฟ้าหลังฝนที่สดใสสดชื่นเห็นไหมคะ ฟ้าหลังฝนจริงๆนะ energy ของคุณปัจจุบันกับตรงนี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าแตกต่างกันมาก เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนของคุณเลย คุณจะได้เห็นสายรุ้ง เห็นความสดใสในชีวิต ความสุข อ่ะ ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องทุกข์ใจ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้ายังคิดมากแล้วไม่ได้ไปนอนเนี่ย ก็ไปนอนซะนะคะ <laughs> ก็ไปนอนซะ ไปนอนหลับฝันดี ให้ผิวพรรณผุดผ่องตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยจะได้สดใสนะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ ไม่ต้องลุกขึ้นมาคิดค่ะ นอนหลับได้แล้วนะ เมื่อได้ฟังคลิปนี้ ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่นะ ต้องบอกอย่างนี้เลย อันนี้ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะว่าถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกเลยนะว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อเหมือนกับว่าจากตรงนี้นะ มีชีวิตที่ยากลำบาก เจอกับสถานการณ์ที่ต้องเอ่อวุ่นวายในชีวิต เครียดปวดหัวกับในเรื่องของการเงิน มีโอกาสเป็นไปได้ว่าในเดือนกันยายนเนี่ย คุณอาจจะมีโชคมีลาภลอยได้นะ อันนี้เสริมกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่อ่ะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรัก ไพ่นี้อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ reflection reflection healing transformation ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณเคยทำอะไรที่ดีงามเอาไว้นะคะ สิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาช่วยเยียวยาคุณ เข้ามาทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายของคุณเนี่ยดีขึ้น transformation การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากพลังงานแย่ๆแบบนี้ไปสู่ทิศทางที่ดีมากๆ ซึ่งเหมือนกับว่า จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากสู่ความมืดเข้ามาสู่ความสว่างเลยแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เปลี่ยนแปลงแบบให้คุณรู้สึกว่าว้าว และนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณเลย หรือว่าคุณจะรู้สึกว่านี่คือปาฏิหาริย์แบบนั้นเลยนะ โอเคไหมคะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เพื่อนชาวราศีกุม แล้วก็อย่าลืมมาแบ่งทิปเกสรด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังถ้าชอบนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ